เอาเลย ว้าว เท่จังเลยวะ
ทำไมเดินหน้าไม่ค่อยไปวะ
เอาหันหลังมาเร็วหันหลังมาเร็ว ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวไปเดินหน้าละ
ว้าวเฮ้ยเฮ้ย ยังเปิดเลยเปิดเพลงนี้
อีกว่ะ
โอ้ย BMW ครับ
ไปเลย มาเลยนะ
ว้าวว้าวว้าว เร็วเร็วเร็ว บ๊ายบายด้วย เอา คลิปนี้ก็เป็นคลิปขี่รถเล่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ถูกใจก็ฝาก กดไลค์กดติดตามน้องกราฟิก หรือเรียกกันว่าพี่รถถังบ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย